เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเสร็จแล้วนะครับพี่น้องมาเก็บของกันนะครับพี่น้อง หลังจากที่แบบห่างหายไปนานมากนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้าเชื่อพี่น้อง ทาง YouTube นะครับอันนี้ทาง YouTube นะครับอัดคลิป เก็บของกันเถอะ หยอดหยอด นะคือเป็น โหลนๆเนาะ เก็บของกันนะครับพี่น้อง วันนี้วันที่นะครับวันนี้วันที่
เธอเขาสวนลิงกันอะอยู่หน้ารถกีฬา
3 นะครับ
ใครเขาสวนลิงกันอยู่หน้ารถ ไม่รู้
วันนี้วันที่3นะครับวันนี้แสดงอยู่ที่หนองคายนะครับ อำเภอเมือง เช่นเดิมนะครับพี่น้อง อยู่หนองคายอยู่นี่ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับออกจากหนองคายไม่ได้
โอ้ยเขาเจ้าออก กันกลับแล้ว
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องให้พี่เปียซื้อชุดอันนี้มาให้ ชุดหมอห้อง
เพจปักเกอร์นะครับเก็บของเสร็จแล้ว
พี่เอฟต้องให้พี่เปียซื้อชุดหมอห้องมาให้
แบบใดเอาข้อจีนนั่นยัง สวยเด้อ
หมอห้อมคอจีนมีด้วยเหรอ พี่เปียหมอห้อมคอจีนนะ
มาหอมไปจังไหนอะ มาหอมไปยังไงวะ ไล่นั่นบอก
อะไร
มอเป็นยังไงอะ ลายนั่นเหรอ
มันแม่ติ๋มใส่นะนะหมอห้อม บ่เคยใส่เสื้อหมอห้อมวันศุกร์จริง
อ๋อ เสื้อนั่น เออเสื้อสีกรมนั่น
หม้อห้อมวันศุกร์ไม่เคยใส่หรือไง
เอาอยู่บ้านพี่ใส่ ลายๆดิ ไล่กับไล่สีเลยเหรอ
อันนั้นมันชุดอะไรไม่ได้เรียกว่าหม้อห้อม
แป๊บนึงนะ
แห้งหันใจเจ้าของ ที่เปลี่ยนจะไปแห้งหันใจเจ้าของ
ในกล่องก็เป็นรหัสสรุปเก็บ แต่ค่อยไปตัดเอา เบื้องหลังของเรานะครับ บอก
เบื้องหน้าเห็นบ่อยแล้ว
เบื้องหลังมีแต่เพื่อนนะครับ เอา
หลากหลายเด้อวิดีโอนี้ ทำเป็นเร็วๆเหรอ
ไม่รู้ ทำอยู่แต่ตัดอยู่
เงียบๆๆๆเหรอ
เป็นช็อตเป็นช็อต
ไม่มันไม่ได้เร็วนะ
เอาก็ค่อยไปทำใหม่ก็ต้อง
เอาทำไมไม่ทำไปเลย เบิ้งมือหนึ่งเอ้ย
เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
30 บาทเลยนะโอ้ย150เลยนะ
นี่พักเกินครับ
ตอนเย็นรำเรื่องใหม่นะครับทุกคน
นี่ยังอีกแป้งนะครับ ป่ะ วันนี้จะมีข่าวดีไหมนะ
พี่น้องเอ้ย
ไม่
ก่อนมูเลยไปรีบรีบรีเลยไปเจ้าของสร้างบอกมูทา
ไปเสร็จหรือยังเร็ว วันนี้คือ วันนี้ทำไม ไม่มีข่าวดีเลยวันนี้เนาะ เช้านี้ทำไมไม่มีข่าวดีเลย หน่อย พี่นางเอกไปแล้วเหรอ วันนี้คือบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ พี่น้องเดี๋ยวต้องจ่ายเงินค่าเต็นท์ก่อนนะครับ คนละ150 บาทนะครับ อันนี้ นับดู
160นะของฟังนี่แหละมันค้างเอาไปเก็บไว้ให้หน่อย
140หน้า
เก็บไว้กับตัวเองก่อนมันระเบิด
อันนี้คือบรรยากาศนะพี่น้องหลังเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ เจอกันที่หนองคายอีกเช่นเดิมนะครับ พี่น้อง
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอเมียงนะครับ อะไรพี่ ยิ้มสิ
พ่อลุงพิซซ่า
ยิ้มไม่เห็นฟันสิยิ้มทำไมไม่ยิ้มไม่ฟังเลย ทำไมอย่างนั้นล่ะ อันนี้ น้องแดนเซอร์เรานะครับ เบิ้งกันก็ได้เบิ้งเพื่อมันตกอีก
เออเพื่อนยามดิเก็บเงินได้เมื่อวาน
เป็น100เขาแปลงไว้ใส่
ของบัตรสุดท้าย
จ่ายเงินอยู่บุญ เออ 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 เป็นกันเนาะ
พี่เอ็ม
อะไร
ฉันเกิดจาก
อันนี้คือ รถประจำศิลปินเรานะครับมันเป็นรถแดนเซอร์นะพี่น้อง สองคันนี้รถศิลปินสีคันสีชมพูนะครับ วานแบว ก็จะเสร็จพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์ บรรยากาศหลังเต้ยละนะครับพี่น้องท่านกลับเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องดูเลยนานมากเลยเพราะว่าเอ็ม ไม่ค่อยสบายด้วยพี่น้อง ช่วงนี้แบบงาน ค่อนข้างถี่นะครับ งานทีแห้งแล้วก็เอ็มกับบ่ค่อยสบายนั่นเป็นไข้เป็นหนาวดู
เมายังว่าอยู่ผู้เดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
อันนี้หมอแคนแม็กนัมนะครับ
ผู้บ้านกับมาเนาะ
อันผู้หมานกับหมาน <laughs> ผู้หมานกับหมานบางเนี้ยพี่น้องถือ
ผู้บ้านกับมาเนาะ
อันนี้บักใหญ่หนึ่งบังข้าวหลามพุ่นน่ะบังบักใหญ่หนึ่ง มันกับหมานผู้หมานกับหมานนะ
มัน
หมานคู่มือใช่ล่ะ
ฮะตำเล็ก
ตาม <laughs> เอาไปทัวร์เด้อเอาไปทัวร์เด้อ
ตำเล็กตำเล็กปักอย่างนี้
พี่น้อง ปิดคลิปแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเอ็มจะขึ้นรถบัสนอนแล้วนะครับจะล้างเช็ดหน้าแล้วก็จะ ทุกอย่างแปรงฟันอาบน้ำแล้วก็จะพักผ่อนนะพี่น้อง ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับขอบคุณผู้ที่เขามาเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย